มึงไม่หยุดมึงก็ลงมาช่วยกูตากผ้า
เชี่ยแล้ววะนะ
โอ้ย
เออ นั่นดิ
ตาย ไม่เสร็จวันนี้
ใครแม่งมาตากผ้าแถวนี้วะ
ตายแม่กูตีกูอีก
ไม่รู้ว่ะ
เสร็จ
เฮ้ย มันขวางทาง ทำอะไรมึงวะน่ะ
อะไรไม่เห็นไงตากผ้าอยู่นี่ เออ ตาไม่มีดูนี่ มีงุนงิดอยู่เด้อ โอ้ เดี๋ยวทุบหรือไม่แขนเสื้อนี่ ตาย ไปเลยเด้อไปไปไกลๆเลยไป ไปทั่ว
พวกเรามาตามหาผู้ร้ายหลบหนี คุณพอจะเห็นบ้างไหม เพราะถ้าคุณไม่เห็น พวกเราจะจับคุณซะ
ตาน่ะตาน่ะตาตาดู เห็นไหมกูทำอะไรอยู่กูตากผ้า พวกมึงมาปุ๊บจะจับกู กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยหรือมึงมีปัญหาอะไรกับกูเฮ้ย มองมองหนาพูดแล้วมองหนามองทำไม อยากใส่นี่